เป็นไรลูก โอ้ เอออ้อนเอาอะไรครับ อ้อนเอาอะไร
ไอ้ลูกทำไมหันเอาไว้
อ้อนอ้อนเอาแล้วเล่นแล้ว
แม่มันเจ็บแขนนะคะ
จับแขน <laughs> ฮันนา ฮันนา ฮันนาครับ
ไม่กลัว
ฮันนา ไปไหนลูก ฮันนา
แม่
หงายท้องหงายไส้ ฮันนา
แม่ มันเจ็บมือฮะ
ฮันนา นะครับ อยู่นี่ลูก ฮันนาครับ ดื้อจังเลยอ่ะ นะ
กินขนมกินขนม กินขนม
น่ารักจังเลยอ่ะลูกฮะ
ขนม
เออน่ารักไหมเออน่ารัก ฮันนา
นอนนะเด้
โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักไหม
ขนมขนมขนมนมนม